นี่เป็นส่วนไฮไลท์ ไฮไลท์ก็คือที่มีสีขาว ส่วนที่มีส่วนสว่างน้ำเงินจะกดส่วนสว่างลง Shadow ก็คือยุ่งแต่เฉพาะส่วนที่เป็นเงา เดี๋ยวเราจะลองทดสอบเพลงกันก่อนแล้วกัน เหมือนเมื่อกี้เลย เราใช้วิธีเดียวกันนะครับ ก็คือการทดลองฟังเพลงดูก่อน เห็นตรงเขียวๆฝั่งนี้ไหม เขียวๆก็คือกราฟเสียงเป็นการวัดเสียงแบบดิจิตอลนะครับ ก็คือไฟล์เสียงของดิจิตอลเนี่ย มันมีความดังขนาดไหน ซึ่งบางคนมีการพลาดเกิดขึ้นก็คือ ในไฟล์เนี่ยมันอาจจะ เบามาก แต่เราเร่งลำโพงทำให้หูเราได้ยินปกติ ก็คือเป็นการ boost เสียงออกมา ซึ่งเป็นเราเปิดไฟจริงมันเบามาก เพราะฉะนั้นการเช็คไฟล์ก็คือให้มันวิ่งอยู่ที่-6ก็ได้วิ่งอยู่แถวๆนี้ แต่ถ้าเกิดมันตีแดงเนี่ยคือตีพีคแล้ว ก็คือเสียงมันจะคลิปก็ไม่มี Data มันจะหายไปหมดเลย แต่ถ้าเกิดเราไม่ซีเรียสเรื่องนี้ไม่มีผลกับการตัดต่อเท่าไหร่ ไม่ใช่ปัญหานะครับ มันไม่ใช่ปัญหาเลย เสียงก็เหมือนกัน ถ้าเกิดเราได้เสร็จ เราลากไว้ฝั่งล่างเลย แต่เมื่อกี้เราไม่ได้เอาไฟล์เสียงไว้ให้นะ ขอประทานไปอีกทีหนึ่ง นะ ค่าเสียงที่เหมาะสมก็คือ-2ถึง-8สมมติว่าเราลากมาเลย เพลงเนี้ยเราเอาเพลงนี้แหละ แน่นอนแล้ว แต่คือมันดังเกินไป ดังเกินไปลำโพงแตก ให้เราคลิกขวาที่ไฟล์เสียงนะครับ แล้วก็มาที่ Audio Gain ก็ได้ เราจะมาใช้วิธีง่ายๆกันก่อน -2 ทีนี้ เสียงที่มันถึงขั้นสูงสุด ก็จะไม่ถึงจุดสูงสุดแล้ว ลำโพงก็จะไม่แตกแล้ว ข้อมูลไฟล์เสียงยังอยู่ครบเหมือนเดิม มันเป็นวิธีเสริมนะครับ เราสามารถขยายไทม์ไลน์ได้เหมือนกัน ไทม์ไลน์ของเสียงให้มันใหญ่ขึ้น ใช้ได้ทั้งวิดีโอและ เสียงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราขยายมามันจะให้ info หมดเลยว่าไฟล์นี้คือไฟล์อะไร แต่สะดวกถ้าเรามีหลายหน้าจอนะหลายหน้าจอเราสามารถขยายไทม์ไลน์ได้เราจะดู info ของไฟล์แต่ละอันได้ กับอีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดเรา มันซับซ้อนไป เราอยากจะลดเสียงเพลงลง เนี่ย ถ้าขึ้นสีแดงก็คือตีพีคเรียบร้อยแล้วตีพีคคือไฟล์ใช้ไม่ได้ เราขยาย ปุ่มเพลงลงมา แล้วก็มาที่เส้นตรงกลางแล้วคลิก ลากลงมาสัก-3ก็ได้นะครับทีนี้ จุดเดิมไม่ตีพีคแล้ว เผื่อเวลาเรามีวิดีโอที่เป็นบทพูดอย่างเงี้ยแล้วคือเสียงบางอย่างมันดังเกินเสียงพูดเราดังเกินเราอยู่ใกล้ไมค์เกินไปมันจะดังเกินไป เราให้มันตีพีคขึ้นมา สามารถเอาลงได้ มีวิธีเหมือนกันตามนี้ตามคู่มือเดี๋ยวจะส่งคู่มือให้นะครับ เราส่งไปไม่ทันไม่ทัน เนี่ยลดสีเฉพาะบางจุดอันนี้จะเป็น ขั้นตอน advance อีกแล้ว โอเคการปรับสีวิดีโอแล้วกันนะครับ เราจะใช้ไฟล์นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตหาตัวอย่างก่อนว่าเคยมีอันไหนถ่ายพลาดนั่งปกติแล้วเราจะไม่เคยถ่ายพลาดเลยเรื่องสี ใช่ครับเพราะวิดีโอ ถ้ารูปภาพอ่ะเราสามารถปรับได้อยู่แต่วิดีโอคือความแน่นของภาพอ่ะมันจะไม่ค่อยเยอะ ปรับได้เหมือนกันแต่ปรับได้นิดๆหน่อยๆก็น่าจะไปแล้ว เป็น footage ปลาหมึกย่าง ดูให้ดูเรื่องเสียงด้วยทั้งคู่เลย แต่เสียงก็โอเคอยู่แล้ว เนี่ยเสียงโอเค ถ่ายมาดีกว่าเลย อันนี้เป็นสีแบบ พิเศษนะครับอันนี้เป็น advance แล้วกันให้ดู สีพวกเนี้ยเราจะต้องทำการแปลงให้เป็นสีแบบปกติก่อนเพราะอันนี้คือสีของรหัส BT 3030ก็คือเป็น S-Log ฟังชื่อก็น่าจะงงแล้วกันเป็นสีที่ไม่ปกติแล้วกันมันจะตุ่นๆหน่อยถ้าดูตรงนี้มันจะตุ่นๆนิดนึง เราต้องทำการแปลงให้มาเป็นสีปกติก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองแปลงให้เนาะ
ครับ อ๋อได้ครับ
อันนี้คือหลังจากการแปลงแล้วสีจะเป็นสีแบบปกติมากเลย แต่ว่า แสงข้างในค่อนข้างที่จะมืด แล้วการปรับแสงเบื้องต้นจะอยู่ในแถบของ Lumetri Color นะครับ อยู่ใกล้ๆกันแหละ อยู่ใกล้ๆกับ Essential Graphics เลย แต่เป็นแถบใหญ่ๆ ถ้ารู้สึกว่ามันหาไม่เจอ เราก็เลื่อนลงมาก็ได้ เลื่อนลงมาด้านล่าง จะอยู่ที่ด้านนี้ Lumetri Color เรากดเลือกไฟล์วิดีโอที่ต้องการนะครับ มาเลือกที่ Exposure ให้เลือกค่าที่เราต้องการเลยหมายถึงว่าลองลากไปก่อนก็ได้ ถ้าเกิดเราทำอะไรไม่ถูกต้อง กลัวจะไปผิดพลาดเราก็ลากมาก่อน นี่ พอเราเริ่มลากมาเรื่อยๆ เห็นไหม ถ้าสังเกตดีๆจะเริ่มสว่างขึ้นมาแล้ว ในเมนู2 stop ไปละ สีก็จะค่อนข้างโอเคขึ้น แต่ว่า มันจะต้องมีจุดที่เราควรจะสังเกตก็คือหน้าจอแต่ละหน้าจอเราไม่เหมือนกัน ส่วนมากหน้าจอของ PC พวกนี้มันจะสว่างอยู่แล้ว ซึ่งหน้าจอที่ถูกต้องบางทีแสงก็เป็นมันจะไม่สว่างขนาดนี้ก็ได้ ฉะนั้น ตรงแถบขวาบนก็คือซ้ายบน จะมีคำว่า Lumetri Scope อันนี้เป็นเทคนิคสำหรับ Advanced เรียบร้อยแล้วสำหรับการทำสีนะครับ พอเรากดปุ๊บ จะแสดง Data ให้หมดเลยว่าในหน้าจอเนี่ยมีสีปริมาณเท่าไหร่ ดูตรงนี้เลย แม้ตรงกลางจะมีก้อนนี้เยอะๆ ก็คือ ปลาหมึก มันคือสีของแสงของปลาหมึก ปลาหมึกมันสว่าง ตรงนี้ก็เลยสว่างตาม ตรงกลางก็เลยสว่างตาม ส่วนด้านข้างมันจะมืดๆ เพราะว่าด้านข้างนี้มืดเหมือนกัน แล้วทำไมตรงนี้มันสว่างขึ้นมาล่ะ เพราะมีใบตองด้วย ใบตองข้างๆ มีแสง มี Data ของแสงขึ้นมา นะครับ มันก็เลยแสดงมาเป็นสีเขียว สีเขียวก็จะเยอะหน่อยๆ ตรงกลางเป็นสีแดงเยอะๆ แบบนี้เลย ถ้าเราเร่งแสงเยอะเกินไป เนี่ยจะชนข้างบนก็คือ แสงนี่คือ over ไปแล้ว ภาษาก็คือ over expose ก็คือหาย รายละเอียดจะหายไปหมดเลย ว่าลากขึ้นสุดๆเลย Over Expose เนื้อปลาหมึกคือไม่เห็นแล้ว หายไปหมดเลยรายละเอียด เป็นแสงสว่างที่เยอะเกินไปจนรายละเอียดหายไปหมดแล้วนะครับ ฉะนั้นให้เราลากกลับมา เราก็เชื่อใจสายตาเราหน่อยก็ได้ แล้วก็มาดูเราดู info ดู Data ในเครื่องคือมันมีประมาณไหนแล้วกัน ด้านล่างก็คือเป็นส่วนดำ ผมว่าถ้าเกิดเราลากขึ้นมาตรงด้านล่างเลย ปล่อยมาให้มันติดลบไปเลย ภาพมันก็จะมืดอยู่แล้ว ข้างล่างก็คือเป็นความมืดที่แบบว่าไม่เห็นอะไรแล้ว ตรงนี้คือไม่เห็นอะไรเลย จุดดำนี้จะไม่เห็นอะไร ไม่ค่อยเห็นอะไร ลากมาเสร็จก็เรียบร้อย นะ ถ่ายวิดีโอถ่ายกลางๆมา เรามาเร่งนิดหน่อย ให้พอเห็นรายละเอียดว่าเป็นปลาหมึกย่างสวยๆจอเหมือนกันเลย เราเชื่อใจจอเราดีกว่า มานี้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วน contrast ก็เหมือนที่เราแนะนำเมื่อวานเลย เรื่อง contrast ความแตกต่างของสีนะครับ ลองลากเล่นเลยก็ได้นะ contrast ติดลบก็คือเห็นไหม มันจะห่อเข้าไปตรงกลาง ก็คือความต่างระหว่างแสง มันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ จะขาวก็ขาวไม่สุด จะมืดก็มืดไม่หมด พอเราเลือก contrast แบบเต็มร้อยก็คือความห่างของสีเยอะเลย ขาวขาวสุด ขาวขาววาบมืดมืดมิด อยู่ที่สไตล์ของอารมณ์ของภาพแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นอันนี้ก็คือจะแบบแนวตื่นเต้นนิดหน่อยก็จะมีแบบมีสีสดๆด้วย สีก็ปรับได้เช่นกัน saturation ถ้าปรับในสีจะสดมาก ปลาหมึกนี่คือปลาหมึกเพิ่งออกมาจาก ทะเลใหม่ๆเลย สีสดมาก อุณหภูมิสี เช่นกัน ถ้ามาทางสีส้มก็จะดูอบอุ่นหน่อย ดูแบบน่ากิน ส่วนใหญ่เคยสังเกตไหมว่า เวลาเราเห็นวิดีโอพวกหรือว่าภาพที่เป็นอาหารอย่างเงี้ย จะมีทางโทนสีอุ่นๆหน่อย มันทำให้รู้สึกว่าน่ากินขึ้นมาอย่างเงี้ย ทำให้รู้สึกอยากขึ้นมา ถ้าเกิดเราทำมาเป็นสีฟ้าๆก็คือ จืดๆไปเลย อันนี้เป็นเทคนิคแล้วกันนะ เวลาเราถ่ายภาพอาหารเลย ติดอบอุ่นนิดหน่อย ทำให้ดูน่ากินขึ้นมาแล้วนี่นะครับ นี่เป็นส่วนไฮไลท์ไฮไลท์ก็คือที่มีสีขาว ส่วนที่มีส่วนสว่างเราจะกดส่วนสว่างลง Shadow ก็คือยุ่งแต่เฉพาะส่วนที่เป็นเงา ใช้ได้ทั้งภาพนิ่งเช่นกัน ครับไว้เป็นสีขาว เหมือนกัน เหมือนแต่ไม่เหมือนนะ ระยะสีจะไม่เหมือนกัน ต้องลองลากเล่นเนาะ นี่จะเป็นวิธีการ ปรับเรื่องสี อีกหนึ่ง โอเค ตอนนี้น่าจะเรียบร้อยกันหมดแล้วเนาะ เสียง Copy ลงเครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็วิธีการ Import เสียงใช้เหมือน วิดีโอเลย ก็คือลากมาวาง นะครับ ลากมาใส่เป็นเดิมเลยนะครับ วิธีการวางวิดีโอวางเสียงนะครับ ตอนนี้เราจะมีไฟล์โดรนแล้วก็ไฟล์ของเสียงเรียบร้อยแล้ว มาเมื่อกี้เราถึงไหนนะ เสียงขอทบทวนอีกทีแล้วกัน เสียง เราต้องเช็คกราฟก่อนนะครับ กราฟเสียง ก็คือด้านขวาล่างๆหน่อยนึง เวลาเราเล่นเพลงอย่างเงี้ย มันจะมีกราฟดีขึ้นมา เดี๋ยวนะ <coughs> โอเค ทวนกันอีกรอบนึงครับ เสียงตรง ล่างๆขวาๆหน่อยที่มันขยับกระจึกกระจึกเนี่ยก็คือกราฟเสียงนะครับ ระยะเสียงสูงสุดที่ดีก็ไม่น่าจะเกิน สีแดงๆแล้วกัน หมายถึงว่าไม่เกินเลข0นะ ถ้าเกินเลข0ก็คือตีพีคแล้ว เรียกว่าเสียงมันเสียไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทวนกันอีกทีนึง วิธีการปรับเสียงนะครับมีอยู่2วิธีก็คือ ลากเส้นลงได้เลย หมายถึงว่าถ้าเกิดเรา ดึงช่องของเสียงให้มันยาวพอ เพราะตอนแรกมันมีแค่นี้ มันดึงไม่ได้หรอก มันไม่เห็น เพราะกราฟมันไม่โชว์ ให้เรา ลากมาฝั่งตัวนี้ เอาเมาส์มาวางตัวนี้นะ ฝั่งกลางๆหน่อย ข้างๆจะมี ตัวอักษร เห็นชัดไหม ประมาณนี้แล้วกัน ตัวอักษรประมาณนี้ เมาส์จะเปลี่ยนให้เรากดคลิกค้างไว้แล้วลาก ลงมาเลย เยอะๆหน่อยก็ได้ แล้วเส้นตรงกลางก็จะบอกขึ้นมาเพราะฉะนั้น หลังจากนั้น เราก็ลดได้เลย สมมติว่าถ้าเกิดมันเกินแล้วกันเนาะถ้าเกิดมันไม่เกินก็ เพิ่มขึ้นมาได้ อันนี้วิธีแรกนะวิธีแรก แต่ไฟล์นี้มันก็โอเคอยู่แล้วเพราะมันเสียงที่ค่อนข้างดีอยู่แล้ว เดี๋ยวลองไฟล์นี้กันดีกว่า สมมติเราจะลองไฟล์นี้แล้วกันเนาะไฟล์มันก็จะติด
วัช รมนปัญญา ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นม.6 โรงเรียนขุนยมวิทยาค่ะ
นี่
ค่ะหมายเลข8นะคะนายชนทิชาแก้วบุตรดีค่ะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข3นะคะกุ๊กกิ๊บค่ะ วีลินพัฒน์คุณอินค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
เราลากมาทับอะไร มันจะมีช่วงนี้
ค่ะหมายเลข8นะคะนายชนทิชาแก้วบุตรดีค่ะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
นี่ ชนที่ใช่ เดี๋ยวเราจะมา ขั้นต่อไปเลยดีกว่า การลดหรือเพิ่มเสียงเฉพาะจุดแล้วกันนะครับ ถ้ากราฟเสียงเราใหญ่พอประมาณนี้เราก็จะสามารถ เพิ่มหรือลดเสียงได้เหมือนกันเพราะดูจากเสี
โรงเรียนขุนยมวิ
ยงของ น้องไนท์เห็นไหม
ค่ะหมายเลข8 นะคะนายชนทิชาแก้ว
ค่อนข้างที่จะเสียงเบานิดนึงประมาณ-6ซึ่งคนอื่นก็
ขุนยมวิทยาค่ะ
เกือบเต็มแล้ว นะวิธีการก็คือทำตอนนี้เลย กด Ctrl ค้างไว้นะครับเพื่อสร้างหรือปรับจุดในการปรับนะครับตามนี้ก่อนก็ได้ อันนี้ เรากด Ctrl ค้างไว้ ขอขยายชัดๆก่อน กด Ctrl ค้างไว้แล้วเห็นไหมรูปเมาส์จะเปลี่ยนเป็นรูปบวก เวลากดค้างไว้เป็นรูปบวก เราก็สร้างจุดบวกด้านหน้า1จุดแล้วก็ก่อนที่ถึงเสียงอีก1จุด เป็น2จุดแล้วนะแล้วคราวนี้ก็เสียงท้ายอีก2จุดพอแบบพูดเสร็จแล้วหมายถึงว่ารายงานตัวเสร็จแล้ว กดอีก1จุด แล้วห่างมาอีกนิดหน่อย อีก1จุดนะครับก็จะเป็น4แบบนี้เลย ค่อยๆค่อยๆหลังจากนั้น เราก็ เอาเมาส์วางไว้ที่เส้นตรงกลางจะเป็นรูปแบบนี้แหละ มีขึ้นลงเราก็ลากขึ้นประมาณ3เดซิเบลนะครับ อันนี้กราฟจะไม่ ดึงขึ้นนะ กราฟจะไม่ขึ้นตามขนาดเสียงแต่ก็คือเป็นการเราปรับแบบจูนเองอัตโนมัติ
ม.6 โรงเรียนขุนยมวิทยาค่ะ
ค่ะหมายเลข8นะคะนายชนทิชาแก้วบุตรีค่ะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อันนี้ถ้าดูจากกราฟเสียงเห็นไหมเสียงมันยังจะเบาอยู่
หมายเลข 8นะคะนายชนทิชาแก้วบุตรีค่ะ
ประมาณ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ -6 นะครับซึ่งท่านอื่นๆ
ค่ะหมายเลข8 นะคะนายชน
ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้น
ค่ะหมายเลข8 นะคะ
เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็เพิ่มมาอีกสักประมาณ4เดซิเบล ซึ่งเลขที่มีให้อยู่แล้วก็ประมาณ เมื่อกี้เห็นที่ 3.7 ใช่ไหมแล้วเมื่อกี้เราบอกไปอีก3หรือ4ก็ได้ก็อยู่ที่ประมาณ 6.4 นะครับเป็นการลดของเดซิเบลขึ้นมา อันนี้คือการแก้งานให้เสียงมันเท่ากัน
ม.6 โรงเรียนขุนยวมวิทยาค่ะ
ค่ะหมายเลข8นะคะนายชนทิชาแก้วบุตรีค่ะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข3นะคะ กุ๊กกิ๊กค่ะ วีลินพัฒน์ทุนอินค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้ในการเพิ่มเสียงนะครับ แต่เราจะใช้สูตรนี้ในการลดเสียงดนตรีได้เช่นกัน เมื่อกี้ใช้หลักการเดียวกันเลยนะครับ สร้าง 4 จุดเหมือนตอนเมื่อกี้เลย แต่ตรงนี้เราจะลดในส่วนของเสียงเพลง นี่คือเสียงเพลงนะครับ แล้วอันนี้ก็คือเสียงพูด ภาพไม่มา ถ้าเราฟังดีๆเสียงเพลงมันจะลดลง แล้วก็ เสียงพูดจะขึ้นมาแทน เราเอาเสียงพูดมาใส่ไว้ตรงกลาง ระหว่างที่ช่วงที่เสียงเพลงลด นี่คือเสียงพูดนะ คือก้อนนี้ก็คือไฟล์วิดีโออันเดียวกัน โดยทั่วไปก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดเราวางไฟล์ปกติเนี่ยเราก็จัดระเบียบใหม่ เนี่ยเสียงเพลงจะหายไปละ หายไปแบบนิดนึง เพื่อไม่ให้มาแทรกกับเสียงคนให้มันตีกัน พอมาใกล้ๆ ถ้าเราเกิดเราซูมดูอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นว่า เนี่ยคือเสียงเพลงกำลังดังอยู่ แล้วก็ลดลงมา นี่ให้ลดมาเยอะเหมือนกันนะ ประมาณ 12-13 เดซิเบลนี่แหละ พอมาถึงนี้เสร็จ เนี่ย มันถ้าเกิดเราฟังดีก็ฟังได้นะ แต่คือแบบโอ้ยตีกันอลังการมากเลย เราต้องลดเสียงเพลงก่อนในการชั่วคราวนะครับ อ่ะตามนี้เลย ซึ่งอยู่ในคู่มือเรียบร้อยแล้วนะครับ การตัดต่อวิดีโอเบื้องต้น สามารถดาวน์โหลดคู่มือมาดูล่วงหน้าได้เลย โอเค ทีนี้จะเป็นการ Export ไฟล์แล้ว เพราะว่าเราก็จะตัดต่อ อันนี้เป็นวิธีการทำงานเฉยๆพอเราแบบตัดต่อได้ให้แบบตรงใจตามที่เราต้องการแล้ว เราจะทำการ Export ไฟล์นะครับ ด้านบนเช่นกันจะมีปุ่มคำว่า Export ไฟล์ Export อย่างเดียวก่อนนะ มีหลายวิธีเหมือนกัน ให้ทั้ง 3 วิธีเลย หรือว่าไปที่ไฟล์ก็ได้ ไฟล์ Export แล้วก็ Media เนี่ยไฟล์ Export แล้วก็ Media ก็คือทางเดียวกัน แต่เราให้วิธีการเข้า 3 ทางเลยครับ ไฟล์ที่เราทำเมื่อกี้ อ่ะ อันนี้เพิ่มเติมเสริมนิดหน่อย การใช้ปุ่ม Mark in กับ Mark out ที่เหมือนกับตรงเนี้ย ตอนเราเลือกไฟล์สามารถใช้ได้กับไทม์ไลน์ปกตินะ ก็คือเราเหมือนกับเรา mark ไว้แล้วว่าเราจะใช้วิดีโอแค่นี้แหละ ที่เราจะ export ออกมา ถ้าเกิดเรากะทั้งหมด สมมติว่าไฟล์นี้ใช่ไหม มันยาวประมาณ 4 นาทีกว่าเนี่ย วิดีโอก็จะ export มาทั้งหมดเลย เวลาเรากดออกมา ถ้าเป็นตอนแรกของเครื่องทุกคนนะ จะเป็น entire source ให้ เราต้องเลือกมาที่ source in source out ก็คือที่เรา mark ไว้เมื่อกี้แหละ โอเค กลับมาที่คู่มือต่อหน้าที่ 2 File name เปลี่ยนชื่อตามที่เราต้องการ แต่ที่เราตั้งชื่อ sequence น่ะ เพื่อเป็นการให้เราสบายขึ้น เวลาเราจะ export ขึ้นมา ไม่งั้นถ้าเกิดเรากดโมโมตอนแรกให้มันอัตโนมัติ แล้วมันก็จะเป็นชื่อแบบ sequence 1 sequence 02 sequence 03 นี่เอง เพราะฉะนั้นเราตั้งชื่อตั้งแต่แรก เราจะได้ทำงานได้เร็วขึ้น เราจะได้ไม่งงไปเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ Location ก็เลือกตำแหน่งให้ได้ตามสบายเลย แต่ผมก็ไว้ตรงนี้แหละ ไว้ตรงนี้แหละ นะ ด้านล่างของวิดีโอนะครับ มาที่มอ ต้องให้มันงอกออกมาก่อน อยู่ด้านล่างเนี่ย กลับไปที่มอก็คือ setting เพิ่มเติม ลากมาด้านล่างๆหน่อยนะครับ อาจจะไกลหน่อยนะ มันจะเขียนว่า target bitrate นี่ก็คือความหนาแน่นของไฟล์วิดีโอแล้วกัน ยิ่งมีเยอะ ไฟล์ก็จะใหญ่ขึ้น พอความแน่นของสีไฟล์จะไม่แตกก็จะมีเยอะขึ้น แต่ก็จะแลกด้วย ขนาดที่เพิ่มขึ้นเหมือนกัน เราสามารถเช็ค Data ได้ตรง estimate file size นะครับ ถ้าเกิดเราสมมติว่าเราเร่ง target bitrate ตรงเนี้ยเร่งไปสัก 30 เลย ไป 30 ประมาณนี้ ไฟล์แค่ไม่กี่วินาทีเนี่ย 80 เมกก็เลยเนี่ย แต่ถ้าเกิดเป็นเราลดมาจาก 10 เมกต่อวิ ก็จะเป็น 28 ไฟล์ทั้งหมดก็จะมีขนาดแค่ 28 ต่างจากเมื่อกี้เรา 30 นะ พอ 30 ขึ้นมา พุ่งพรวดเป็น 80 เลย ทุกอย่างก็มีข้อดีข้อเสียของมันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเลือก ปกติจะเลือกที่ประมาณ 12 ถึง 15 ก็ได้ ถือว่าโอเคแล้วสำหรับขนาดของ Full HD ถ้าเกิดเป็น HD ธรรมดา 720 ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครใช้แล้วมั้ง ก็เอาแบบนี้ไปก่อน ประมาณ 10 แล้วกันนะ 10 หรือ 15 ก็ได้ เราจะเช็คก่อนนะ มันอยู่ตรงไหน เราก็อาจจะดูมึนๆไปก่อน แต่ก็ขอให้ดูว่ามันถูกเซฟไว้ที่ไหนก็พอ เนี่ยดู Data ว่าเอ้ยเสียงมาไหมอย่างเงี้ย นี่ค่อยไปต้องไปศึกษาทีนึง แต่ว่าไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเยอะ กด Export ไปเลย โอเค เท่านี้ก็จะเป็นการ Export เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไฟล์ชื่อว่า drone shot ของเมื่อกี้เราทำไว้ นี่คือจบแบบเงียบๆไปหน่อย นิ่งๆไปหน่อย เราอาจจะมาดัดแปลงไฟล์สักหน่อยก็ได้นะครับ สมมติว่าไฟล์นี้เราอยากให้แบบว่า จบแบบว่านุ่มนวลนิดนึง เอา ลากขึ้นมา เราก็จะใส่ที่วิดีโอ transition นะครับ ก็คือเป็นการเปลี่ยนผ่าน แต่คือเราไม่ได้เปลี่ยนแล้วกัน ก็ กลับมาสู่โหมดมืดเหมือนเดิม ให้มาใช้ที่ dip to black ก็คือทำให้มันเป็นสีดำ เรียบร้อย พอเล่นเสร็จตอนช่วงท้ายวิดีโอจะกลายเป็นสีดำแทนไม่ดับวูบเหมือนเมื่อกี้ละ เวลาชื่อซ้ำโปรแกรมมันจะเขียนเลข underscore แล้วขีด1ให้อัตโนมัตินะเพราะว่าเป็นไฟล์ที่ทำเพิ่มมาอีก1อันถ้าทำเรื่อยๆก็จะเป็น1 2 3 4อ่ะนี่คือไฟล์ใหม่ที่เพิ่งทำเมื่อกี้ เรียบร้อยเป็นวิดีโอ1อัน ส่วนการเรื่องของเสียงเมื่อกี้ถ้าเกิดเราอยากให้เสียงมันค่อยๆเบาลงอ่ะเราก็ใช้หลักการเมื่อกี้ได้เลยที่ว่ากด2จุดไว้กด Ctrl ตัวกลาง อ่ะ2จุดแล้วก็ ดึงมาข้างล่างดึงมาข้างล่างไปเลย เพลงก็จะค่อยๆเบาลงมา ถ้าดูจากกราฟเสียงนะ ได้เหมือนกันแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน โอเคสำหรับเนื้อหาการตัดต่อด้วยวิดีโอด้วย Premiere Pro